เชื่อว่าหลายคนเวลาที่ต้องการเงินด่วน หรือว่ายืมเงินฉุกเฉิน บางคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่ามันมีนวัตกรรมบางอย่างที่เราสามารถยืมเงินได้อย่างรวดเร็ว และใช้เวลาในการอนุมัติไม่นาน วันนี้ Bkklovehoro จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันครับ หลายคนที่มีประสบการณ์ในการสมัครสินเชื่อมาก่อน น่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับสินเชื่อ J-Money มาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สินเชื่อ J-Money เนี่ยเป็นสินเชื่อบุคคลที่เราสามารถที่จะสมัครยืมเงินด่วนได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับ แต่ว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สินเชื่อ J-Money โดยบริษัทที่พัฒนาสินเชื่อ J-Money ก็คือบริษัท J-Fintech นะครับ ได้ถูกซื้อโดยบริษัทจากเกาหลีใต้ ซึ่งก็คือบริษัท KB Kookmin Card ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของบัตรเครดิตรายใหญ่ในเกาหลีใต้ทำให้เกิดการรีแบรนด์บริษัทใหม่ บริษัท J-Fintech เนี่ยก็กลายเป็นบริษัท KBJ Capital แล้วก็ทำให้เกิดการออกสินเชื่อประเภทใหม่ขึ้นมา ซึ่งก็มีคุณสมบัติไม่ได้แตกต่างไปจากสินเชื่อ J-Money เดิมมากเท่าไหร่นะครับ โดยสินเชื่อที่บริษัท KBJ Capital ได้ออกมาแทนที่สินเชื่อ J-Money หรือว่าสินเชื่อ J-Mart นะครับ มีชื่อเรียกว่าสินเชื่อ Cash Joy สินเชื่อ Cash Joy เป็นอย่างไร สินเชื่อ Cash Joy เนี่ยเป็นสินเชื่อที่ให้เราสามารถที่จะยืมเงินด่วนได้สูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ประจำ แล้วก็มีเพดานเงินกู้เนี่ยอยู่ที่ 500,000 บาท แต่สำหรับคนที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาท ก็จะได้รับการอนุมัติเงินกู้เนี่ยไม่เกิน 1.5 เท่าของรายได้นะครับ ซึ่งก็เป็นระเบียบหรือว่ากฎเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดเอาไว้เพื่อให้ทุกท่านสามารถที่จะใช้หนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากจนเกินไปสำหรับคุณสมบัติในการสมัครสินเชื่อ Cash Joy นะครับ ก็คือคุณจะต้องเป็นคนไทย มีอายุระหว่าง 20 ถึง 55 ปี และที่สำคัญก็คือต้องมีรายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเนี่ยตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปสำหรับคนที่ทำงานประจำก็จะต้องมีอายุงานตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีที่อยู่ในการติดต่อได้โดยสะดวกสำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัครสินเชื่อ J-Mart นะครับ ก็ แน่นอนก็เหมือนกับการสมัครสินเชื่อทั่วไปก็คือต้องมีเอกสารประจำตัวของเราอย่างบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ ซึ่งก็ รวมถึงพวกสลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนในกรณีที่เราเป็นพนักงานประจำนะครับแล้วก็ สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานอิสระหรือว่าเป็น พนักงานประจำต้องเตรียมก็คือตัว statement หรือรายการเดินบัญชีย้อนหลังเนี่ยอย่างน้อย3เดือนนะครับแล้วก็อย่าลืมสำเนาสมุดบัญชีธนาคารของธนาคารที่เราใช้เป็นประจำหรือว่าใช้ในการเดินบัญชีด้วย สำหรับการสมัครสินเชื่อ JMart หรือว่าสินเชื่อ Kashjoy เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือ เราสามารถที่จะสมัครได้ผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยก็คือสมัครที่เว็บไซต์หรือว่าสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Kashjoy ซึ่งขั้นตอนในการสมัครก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือให้เรากรอกรายละเอียดความต้องการของเราแล้วก็ข้อมูลส่วนตัว สำหรับอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อ Kashjoy จะอยู่ที่ไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับ ถ้าถามว่า สินเชื่อ Kashjoy ดีไหมน่าเชื่อถือไหมก็ต้องบอกว่าสินเชื่อ Kashjoy ก็เป็นตัวสินเชื่อ J-Money เดิมซึ่งหลายคนน่าจะคอยรู้จักอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามีการรีแบรนด์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาแล้วก็เสริมกำลังด้วยบริษัทที่มาจากเกาหลีใต้ซึ่งเราน่าจะรู้กันดีว่าบริษัทจากเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะมีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็นวัตกรรม P2P Lending พอสมควรเพราะว่า ปัจจุบันต้องบอกว่าสินเชื่อดิจิทัลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเทรนด์ใหม่แล้วก็กำลังมาแรงมากๆแล้วก็จะอยู่ต่อไปอีกนานนะครับผมก็คิดว่าการที่ ตัวบริษัทเกาหลีเข้ามาแล้วก็มาเสริมกำลังให้กับบริษัทJ-Money J-Fintech เดิมเนี่ยกลายเป็นบริษัท KBJ Capital เนี่ยก็ทำให้ผลิตภัณฑ์สินเชื่อเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ Bkklovehoro ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังนะครับแล้วก็ ถ้าต้องการฟังร้อยข่าวเกี่ยวกับ ทั้งสินเชื่อนวัตกรรมการเงินหรือว่า How to ต่างๆก็รบกวนกด Subscribe จนกว่าเราจะเจอกันขอบคุณครับ